ดูยังไงว่าไก่ตัวนี้เป็นไก่ใจไม่ดี และดูแบบไหนว่าไก่ตัวนี้เป็นไก่ใจดี เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาฝากเพื่อนๆฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกรณี ไก่ใจดี กับไก่ใจไม่ดี นะครับนะ ผมจะยกตัวอย่างมานะครับ ไก่ใจไม่ดี มีอยู่สองกรณีคือ หนึ่ง ไก่ใจไม่ดี คือไก่ปอดแหกนั่นเองนะครับ สอง ไก่ใจไม่ดี คือตัวไหนเข้าใกล้ไม่ได้ อย่างลูกเจี๊ยบ หรือทำร้ายลูกเจี๊ยบ อันนั้น เป็นกรณีที่สองที่ว่าไก่ใจไม่ดีนะครับนะ กรณีไก่ใจดีนะครับ หนึ่ง คือ อ่ารักลูกเจี๊ยบเลี้ยง โดยที่ไม่ทำตัวอื่นเลยนะครับ สอง ไก่ใจดี คือไปไหนเป็นนักสู้ตลอดนะครับ อันนี้คือไก่ใจดี นะครับ ตอนนี้ เราจะมาพูดถึงดูยังไงว่าไก่ตัวนี้เป็นไก่ใจไม่ดี และตัวนี้ ดูยังไงเป็นไก่ใจดีนะครับนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องไก่ใจไม่ดีก่อนนะครับ คือไก่ปอดแหกนั่นเองนะครับ การที่เราจะดูนะครับ ให้ดูปาก สีปาก ให้ตรงกับแข้งนะครับ สีตาให้ตรงกับขน นะครับ สีปากให้ตรงกับแข้งนะครับ และสีตาให้ตรงกับขนนะครับ ถ้าตาดำนะครับ ขนก็จะดำ นะ ตาแดงขนก็จะแดง นะครับ อย่างปากขาว แข้งก็ต้องขาว นะครับ ปากดำแข้งก็ต้องดำ นะครับ หรือ ปากด่างนะครับ แข้งก็ต้องด่าง นะครับนะ คือตัวเนี้ย นะครับ ถ้าสมมติว่า ไก่ตัวเนี้ย นะครับ เป็นตัวสีแดง นะครับ สีประดู่หรือสีลายนะครับ ตาจะออกขาวนะฮะ แต่ของเราอ่ะมันเป็นสีแดงนะตามันไม่เข้ากับสีขนนะ เราก็ต้องไปดูเราพ่อ เราแม่ ด้วยว่า ตาสีขาวเนี่ยมันตรงกับเราพ่อเราแม่มั่งไหม นะครับ ถ้าตัวไหนตัวหนึ่งที่มันตรงกันก็ถือว่าเป็นไก่ใจดี นะครับนะ ถ้ามันไม่ตรงกันเลยนะครับ อย่าง ปาก ไปสีแข้งสีแข้งไปอีกสีหรือตาไปอีกสีขนไปอีกสี นะครับอันนั้นคือเป็นไก่ใจไม่ดี นะครับนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องไก่ใจดี นะครับ เปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับเปอร์เซ็นต์เยอะมาก ที่ในตำราที่เขาดูมานะครับนะ สีปากให้ตรงกับสีแข้ง นะครับ แล้วก็สีตานะฮะให้ตรงกับสีขน นะครับ ให้ดูแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปดูเรานะตัวไหนที่ไม่ตรงกันนะก็ถือว่าเป็นไก่ใจไม่ดี นะครับอันไหน ตรงกัน อันนั้นก็จะเป็นไก่ใจดีนะครับ ไก่ใจดี นะครับก็จะมีสองกรณี นะครับคือสู้ไก่หนึ่งกรณีอีกหนึ่งกรณี คือเป็นไก่ใจดีคือ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลาน นะโดยที่ไม่ทำเขาเลยนะครับอันนั้นคือเป็นสองกรณี นะครับเป็นไก่ใจดี นะฮะ การที่เราดูสี ตานะสีตากับสีขนให้เข้ากันนะครับสีปากและสีแข้งให้เข้ากันเนี่ย นะครับ ถ้าถ้าในในตัวในตัวของที่เราดูอ่ะมันมันไม่มี ทั้งสองอย่าง นะครับเราก็จะถือว่า ไก่ตัวนั้นเป็นไก่ใจไม่ดีนะครับนะ ไม่ต้องเอามาเล่นนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับณ ปัจจุบันนี้ นะครับอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปได้ นะครับเปลี่ยนแปลงไปได้ เราก็ ดูไว้มั่งก็ดีนะครับดูไว้มั่งก็ดีนะครับ ตา สีตาให้ตรงกับสีขนสีปากให้ตรงกับสีแข้งนะครับนะเราดูไว้มันก็ไม่เสียหายนะครับ แต่ มายุคปัจจุบันนี้อะไรมันดีไปหมดนะครับดีไปหมด ไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ แต่ เราศึกษาไว้นะครับศึกษาไว้เป็นครู มันก็ดีนะครับนะ คือเรา ได้ดูแล้วได้ ศึกษา นะครับก็ เราจะได้รู้ว่าการที่เราจะดูไก่ใจไม่ดีกับไก่ใจดีนั้นมันแตกต่างกันยังไงนะครับนะ ถ้ายังไก่ใจไม่ดีนะครับ เราก็ต้องไปดูเหลาด้วยนะครับว่าสีตา นะมันมีทางพ่อหรือทางแม่บ้างไหม นะครับและสีปากมันเป็นทางพ่อทางแม่บ้างไหมนะถ้ามันไม่เป็นของตัวของตัวเองนะครับให้ดูพ่อก็ดูแม่ อันนั้นก็ถือว่าเป็นการใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีก อีกอย่างหนึ่ง นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อสมัยก่อนนะครับ พวกเซียนทั้งหลายนะครับเขาก็จะดูตาเป็นหลัก มากที่สุดนะครับ ตาแดงก่ำ นะครับไม่ใช่ตาแดงแล้วเป็นลายจุดหรือเป็น ด่างๆแบบนั้นไม่ใช่นะฮะ ตาจะแดงก่ำเลย คือเหมือนตานกกระปูดนะครับเขาก็จะว่า ไก่ตัวเนี้ยเป็นไก่ใจไม่ดีนะจะดูตาเป็นหลักคือแดงก่ำเลยตาก็ตาเหมือนนกกระปูดแบบนั้นนะครับถ้าทางภาคอีสานก็นกกดนะครับนะ แต่มาสมัยเนี้ย ถ้าตาแดงก่ำเลยอ่ะ แทบจะไม่มีนะครับแทบจะไม่มีที่ดูดูมานะครับตาก็จะเป็นตาจางๆสีแดงอยู่แต่เป็นตาจางๆแล้วก็ มีลายจุดลายด่างเป็นจำพวกนี้นะครับ ถ้าตาแดงก่ำเลยเหมือนตานกกระปูดแบบนั้นนะครับเขาก็จะไม่เอาถือว่าเป็นไก่ใจไม่ดี นะครับนะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับมาบอกเพื่อนๆให้เป็นความรู้นะครับแล้วก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับขอบพระคุณจากใจจริงๆที่ ให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับ ไก่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ